อ่าคลิปนี้ลงมาอยู่ข้างล่างครับผม คลิปนี้ลงมาอยู่ข้างล่าง สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทั้งหลายครับผม สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี น้องอุ๋งอิ๋ง
นี่น้องอิงจ้า
ครับ
มาแต่วังหน่อยพุ่นเด้อ
โอ้ไก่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 
จ้า
ไก่ไปได้ก็ไก่คือเก่าครับ
มาไก่ไก่ไก่คือเก่า
กันไกลมากกับซ้ำปากซอย
<laughs> ครับ
<laughs> ใจมาก
ส่ำนี้ส่ำปากซอย
ไกลมันได้กับซ้ำปากซอย
จ้า
ครับผม
ตดก็ได้ยินนั่นดิ
<laughs> เดี๋ยวเช็คเสียงน้องสิออกมาเช็คเสียงแล้วครับ
เด็กสาวมาแล้วบ่น้องอิง
ครับผมมาแล้ว ฝั่งนี้นะครับฝั่งนี้เป็นเครื่องดื่มครับผม เครื่องดื่มเครื่องดื่มเครื่องดื่มอยู่ข้างหน้า คือว่ามันถ่ายบ่ได้เนาะครับ เป็นเครื่องดื่มที่ถ่ายบ่ได้ ฝั่งนี้จะเป็นโต๊ะเก้าอี้ มีโต๊ะเก้าอี้ด้วย ครับผมมีโต๊ะเก้าอี้เนาะครับ โต๊ะละจักบาทครับ
ตัวละยี่สิบครับ
อ๋อครับผมนี่เป็นโต๊ะโต๊ะใบละยี่สิบบาทเนาะครับ ถือๆพ่อแม่พี่น้องเอ้ยมาเบิ่งเด้อ อันนี้ก็จะเป็น โสม oT ผู้สนับสนุนอย่างเป็น
เครื่องดื่มโสม oT แจกฟรีครับ
ครับผมแจกฟรีนะครับเนาะ ทุกคนนะ โอ้ขอบคุณครับผม
ครับผม
อันนี้แจกฟรีนะครับเพิ่นให้แจกฟรีเพิ่นเป็นสปอนเซอร์ สปอนเซอร์ใหญ่ของใจของ สาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ ผู้ใดเข้ามาก็จะได้กินฟรีคือผมนี่ล่ะ
มาก่อน
แต่ เด็กน้อยกินบ่ได้ครับ เด็กเล็กกินไม่ได้
มีจำนวนจำกัด
โอ้อ้ายเพิ่นว่าฟ้าวมานะครับ นี่จำนวนจำกัดครับผม
โดนรวบเลย
มีจำนวนจำกัด
กูจังเลยเรียนหวานเรียน ขี่ไดโนเสาร์ ขี่ไดโนเสาร์ขี่หุ่นยนต์
เครื่องดื่มโสม oT แจกฟรีคนละหนึ่งขวดนะครับ
แจกฟรีแล้วครับแจกฟรีนะครับเด้อผู้ละขวดนะครับผู้ละขวด นั่น เห็นบ่ ผู้ละขวดครับผู้ละขวด โสม oT แจกคนละขวดนะครับ เอฟ ซี กำลังไหลเข้ามา ตรงนี้เครื่องดื่มคือ <laughs> ถ่ายไม่ได้ครับ
โบกไม้โบกมือก็พอแล้ว
สวัสดีครับ เมื่อไหร่ผมจะ
สวัสดีค่ะ
จะถ่ายทอดสดได้ครับ
ถ่ายได้เฉพาะช่วงนี้ค่ะ เดี๋ยวพอทำการแสดงแล้วก็งดถ่ายค่ะ
ของผม ของผมคืออีกโดนแท้
<chuckles> ช่วง check sound นี้ถ่ายได้อยู่ค่ะ
จารย์มอดไปไสน้อ
จันมอดขึ้นเทิงเวทีค่ะ
อืม ข้างหน้าสวยกว่าข้าง ข้างบนครับผม
แล้วก็ขออนุญาตลงไลฟ์แป๊บนึงเนาะค่ะ เดี๋ยวสิขึ้นไปไลฟ์เทิงเวทีช่วงอีหลา check sound หาตั้งกล้องแบตหมดค่ะพี่น้องตั้งกล้องพี่น้องเบิ่งบ่ได้เนาะค่ะเดี๋ยวเข้าห้องน้ำ
อันนี้คือมิกเซอร์ของเรานะครับ
เดี๋ยวมาไลฟ์ใหม่เนาะค่ะค่ะขอบคุณค่ะทักเขาสามารถเป็นแพงแฟนเพจเนาะค่ะ
อันนี้พี่แอดมินนะครับนี่ ถ้าใครมีอะไรถามได้เลยครับ พี่มีตัง
ฝากเข้ากลุ่มหน่อยค่ะ
เข้ากลุ่มขายกลุ่มปิดนะครับ
กลุ่มปิดค่ะ
ตับบอกให้มีฝนไง
ฮะ
แล้วผมจำไม่ได้ครับ
บอกให้มีฝนไง มา
ก็ไม่มีค่ะ
มาจากสมุทรสาครแม่งน้ำท่วมเลย
ไม่มี ตรงนี้ไม่มีค่ะ แต่ว่าผ่านทางมามีใช่ไหมตัวเล็กมาด้วยไหมคะ
ไม่มาวันนี้
มาตัวเล็กไม่มาอ๋อสอบ
มันมันสอบ สอบโน่นละวันที่สองอะ วันที่สองมันมีที่จอดรถตรงไหน
คะ
เราขึ้นมาดูมิกของจานมอสครับ
หมอที่สองนะคะมันจะมีข้างๆกับข้างหลัง
ต้องไปไวใช่ไหม
ระบบไฟ
ต้องไปเร็วค่ะ ถ้าไม่ไปเร็วก็คือไม่ได้ค่ะ
อันนี้มาตั้งแต่สี่โมง
ไฟ
ถ้าแต่ทางตรงหมอที่สองคือต้องไปเร็วค่ะ
อันนี้ยังเร็วสุดนะเนี่ยมาตั้งแต่สี่โมง
น่าจะเป็นระบบถ่ายทอดสดครับ จูดี้ไลท์ครับจูดี้ไลท์ ทีมงานจูดี้ไลท์ครับ
พ่อเป็นไอ้อันนั้นบ่พี่แชมป์เราไปใส่วะ